ว่าแก้ว่า
วิบวิบวับวับวิบวิบวับวับเหรอคะ
วิวิบับบับค่ะ ดูจับใจ
อ่า
เริ่มเลย
เริ่มเลย อ่ะCentralMidnightSale จากพีจ๋า
เซ็นทรัลมีเป็น Shopping Day ค่ะ
เอา
Shopping Day ก็ Central Midnight Sale ครับผมจัดมาต่อเนื่องหลายปีแล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ความพิเศษก็คือเหมือนเป็นธีมแบบมาปาร์ตี้กัน
อืม อืม
ซึ่งพี่ไม่ค่อยปาร์ตี้พี่ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนิดนึง
อ่า <laughs> ชื่อกันมาเลย
ชุดก็คือแบบเบาเลยเบาเลย
เบาๆเป็นเบาๆเขาบีบมาว่าแบบอยากได้สีทองไม่ก็เงิน
เออ อ่า
เราก็เลยเลือกเงิน
ตอนแรกคาดหวังว่าจะเห็นชุดนอนของพี
ชุดนอนอ่ะใช่เขาบอกว่าใครที่ใส่ชุดนอนเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับ
เออ
voucher ด้วย
อ่า
ก็ชุดนอนก็ปกติไม่ใส่อะไรนอน
อ้าย
จะได้เย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ มโนไม่ถูกเลยเนี่ย ปกติเคยมาซื้ออะไรดึกๆแบบนี้ไม่ได้บ้างไหม
มาตลอดครับผม Midnight Sale ก็มาตลอด
อืม
แล้วก็ CentralChidlom เนี่ยเป็นห้างที่ผูกพันแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแบบเหมือนคุณแม่ชอบมาเดินครับ
อืม อืม
คำว่า Midnight Sale มันมีผลต่อการช้อปปิ้งไหมคะ
แต่
พี่ว่าตี 2ก็ไม่มีผลนะ
<laughs>
Shopping Day เกิดได้ทุกที่
อ่า
เวลาแบบเลือกซื้อของเลยค่ะ
แต่ครั้งนี้
this one this one ไหมคะ
This one I take all
ครั้งนี้มีเอาดนตรีเข้ามาด้วย
มีดนตรีเข้ามาด้วยครับผมก็พี่มอสพี่ตีนาก็โชว์แล้ว
เข้ามาด้วย
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพีครับ
อ่า อ่า อ่ะงั้น
ไม่ได้มาที่นี่ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับผมทาง Official ของทาง
อ้าวมีไรเหรอ
Central Department Store ครับ
อย่างวันนี้เราจะมีโชว์พิเศษด้วย
โชว์พิเศษนะครับผม
ยังไงฮะพิเศษยังไงฮะ
สำหรับคนพิเศษ ที่มาช้อปปิ้งในชุดนอน ครับ
อ่ะฝากหน่อยพี่สำหรับงาน CentralMidnightSale
ก็ฝาก Central Midnight Sale นะครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้นะครับที่ CentralChidlom บอกเลยว่าของเยอะครบแน่นอนครับผม ครับ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ปล่อยมาแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยเหรอ
คอนเสิร์ตงานแต่ง
งานแต่งงาน
งานแต่งงาน
วิวาห์ฟ้าแลบ
อ่า
คือ
เจ้าสาวพร้อมไหมคะ
พี่ไม่ได้ท้อง
<laughs> เอามีข่าวลือว่าพี่ร้องเหรอ
ไม่ได้ท้อง
<laughs>
ก็เป็นงานแต่งครับผมเป็นBillkin
เออ
and ppkritt The Red Envelope Wedding Concert
อ่า
Presented by Jisoo Life ครับ
อ่า คอนเสิร์ตครั้งนี้มันแนวคิดมันมาได้ยังไงครับพี่
ที่ ก็จะเป็นหนึ่งใน Red Project ครับผม Red Project นี่ก็จะประกอบด้วยภาพยนตร์เรื่องThe Red Envelope ก็คือซองแดงแต่งผีครับ แล้วก็เพลงประกอบ 5 เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม ประกอบภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีครับผมที่ปล่อยมาทั้งหมด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตสำหรับ หนังเรื่องซองแดงแต่งผีครับ
ทีมงานเป็นยังไงดีคะ
ทีมงานเหรอครับ
มันต้องแบบติดแกรมไหมคะ
แขกเรือ
ก็เดี๋ยวเราจะมีของชำร่วย เป็นการเสิร์ฟโชว์ดีๆครับ ก็เป็นธีมงานแต่งนี่แหละครับผมก็คือเราต่อยอดมาจากซองแดงแต่งผีว่า แบบเหมือนตัวเม่นกับตีตีเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยยกเพลง5เพลงนั้นมาแล้วก็มาขยายต่อยอดจากหนังด้วยครับ
ย้ำว่าเม่นกับติตี
ยันเม่นกับตีตี The Red Project เพราะว่าหนูไม่ได้ท้อง
อย่างโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาก็คือมีเค้กด้วยหลายคนแซวว่าเค้กระดับพีพีต้องกี่ชั้นคะ
เออ
เค้กเหรอครับ ช่วงนี้งดแป้ง ถ้าแต่งงานจริงเค้ก กี่ชั้นก็ได้อยู่ที่สินสอดมากกว่า
อย่างพี่ที่สินสอด
เค้ก2ชิ้นก็ได้
เออสินสอดต้องกี่หลักคะลูก
สินสอดเหรอครับขอนับก่อน28หลัก
อันนี้ฝั่งนั้นเขา
ไม่เอาสินสอดก็ได้ พามาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลก็พอ เดี๋ยวพี่จะทำยอดได้ถึง28หลักเอง
ความพร้อมของงานยังไงฮะ
ครับความพร้อมของงานใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหมือน
อืม
list เพลงต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมือนจะเข้าที่แล้วครับผม
อืม
ก็เป็นคอนเสิร์ตคู่แล้วกันนะครับก็รอบที่เราเจอกันที่ Double Trouble รอบนี้ก็มาเจอกันที่ Wedding Concert ครับ
โอ้โห
แล้วก็เริ่มเดือนหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเป็นการเตรียมงานแบบ 100% แล้วครับก็จะหายตัวไปอีกแล้ว
อืม
เตรียม presentation ยังคะ
อะไรนะครับ
เตรียม presentation ยัง
เออมัน
Presentation
เออมันต้องมีพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมีบอกว่านี่ไง ฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาว
อ่า
อันนี้จะเป็นฝั่ง
เออ
เฒ่าแก่
เท่าแก่เท่าแก่เออ
ฝั่งคุณแม่สามี แล้วครูอ้ำอยู่พอดีเดี๋ยวจะออกแบบท่าเต้นสำหรับงานแต่ง
อ่า ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วชุดเจ้าสาวยังไงคะลูก
18 เมตร
<laughs>
18 เมตรผ้าหมดสำเพ็งละ
อ่า
งานนี้แขกเหรื่อมันจำนวนเท่าไหร่ดีคะ
กี่โต๊ะคะ
10,000 คน
เอา
10,000 คน3 วัน 30,000 คน
ไปกันได้เหนื่อยเลย
โต๊ะ VIP แล้วก็มี
เออ
โต๊ะธรรมดาแล้วก็มีครับผม
เออเออ อันนี้ถามเจ้าบ่าวหรือยัง
อะไรฮะเขาก็ โอเคแล้วนะหมายถึงแขก
อ่า
10,000 คนไง
เออ
แต่ว่าจะบอกเป็นสายตามใจ
อะไรนะครับ
เออ
หน้าแดงอะฮะ อากาศที่ห้างมันเย็น มันเป็นแบบว่าน้ำแข็งกัดหน้า มันเย็นมาก
คือเจ้าบ่าวตามใจเราหมดเลยเหรอ
ตามใจไหมคะ
อะไรครับ
เราอยากทำอะไรเจ้าบ่าวให้หมดเลย
เจ้าบ่าวเหรอครับ ก็ตามก็ เหมือนคุยกันแหละครับผมคุยกันแต่เขาตามใจหรือเปล่าก็ต้องพาไปที่ CentralMidnightSale
อ่ะอย่างโชว์ของพีเองล่าสุดใน
เออใช่เออ
part ของเดี่ยวตอนนั้นก็คือทำได้ยิ่งใหญ่มากๆแน่นอนว่าหลายๆคนก็แอบคาดหวังว่าอยากเห็น
เออยิ่งใหญ่มาก ความยิ่งใหญ่
ว่าอยากเห็นพี่บินอีกแล้วเหรอครับ
พี่จะบินอีกไหมลูก
ขึ้นสลิงอีกแล้วเหรอ
เออตัดเค้กกลางอากาศ
ก็ต้องรอดู พี่หนุ่ม
ไม่ได้ลำบากที่พีพีนะลำบากที่เค้ก
ลำบากเค้ก
ก็เราพยายามจะทำให้ทุกโชว์มันดีที่สุดแหละครับ
อืม
ในเรื่องโชว์ก็ไว้ใจพี่เบลอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เบลก็จะช่วยตบโชว์มาแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคอนเสิร์ต
อ่า
แสดงว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีแต่เพลงรักหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่า
รวบรวมงานเพลงงานแต่งทั่วประเทศ
ให้สมหา
เออ
แต่สรุปหนูไม่ได้ท้อง อันนั้นเป็นข่าวลือ
ยืนยันเป็นข่าวลือ
ยืนยันอันนี้ขอยืนยัน
เออ เพราะมันเป็นวิวาห์ฟ้าแลบไงทุกคนก็เลยเออคิดว่าเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูโชว์ผลตรวจ
อ่า
ไม่อย่างนี้ตอนที่แบบว่าปล่อยออกมาแล้วแฟนๆเขาตื่นเต้นกันอะเราไปเช็ค
เออ
feedback ไหมว่าแบบว่าเอ๊ะ
เหมือนเพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปเมื่อกี้นี้เลยครับแป๊บเดียวเลยก็
ชั่วโมงที่แล้ว
ยังไม่ได้ดู feedback อะไรมากครับผมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไป CentralMidnightSale ก่อน เดี๋ยวเซลเสร็จร้องเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเช็ค feedback ต่อ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ปล่อยรูปเค้กออกมาทุกคนก็แบบเอออะไรนี่
ก็ดีใจครับเหมือนแฟนๆก็ให้กระแสตอบรับดีมากครับผมแล้วก็ เหมือนให้ทุกๆครั้งที่ปล่อยแบบว่าทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชื่นใจแหละที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนก็อยากจะไปเจอทั้งพีทั้งกินด้วยครับ
แล้วแฟนๆต้องแต่งตัวแบบไหนคะให้ไป
ไหนเออแขกต้องเตรียมตกแต่งเตรียมชุดตัดชุดยังไง
แขกแต่งตัวแบบไหนเป็น เรามีงานมั่น2วัน
อ่า
งานแต่ง1
อ่าฮะ
ใช่ปะ
เอาแสดงอย่างนี้เราต้องซื้อให้ครบทุกวันเนาะ
ก็เราไป 3วันนะ
เออต้องมาทุกวัน
มาทุกวันมาทุกวัน
เนี่ย มันมี3 วัน
มั่นเช้ามั่นเย็น
เย็นอ่า
อีกวันหนึ่งเป็นมั่นบ่ายแล้วก็ก่อนนอน
เอ๊ะ
อีกวัน
มียกน้ำชาไหมลูก
มียกน้ำชาไหมคะ
มียกน้ำชาด้วยมีแบบไทยมีทุกประเทศ
ขบวนขันหมากต้องยาวเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เออ
พี่คิดว่าตั้งแต่ CentralChidlom จนถึงเซ็นทรัลเอมบาซี ไม่อันนี้หัวขบวน
เออเออเออ
ประตูพันกว่าด่าน
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่คนกันลูก
เพื่อนเจ้าบ่าว 5,000 เพื่อนเจ้าสาว 5,000
ก็คือครบแล้วไง
ครบแล้ว10,000คน
โอ้โห
เดี๋ยวเรามีเปิดให้ใส่ซองนะ
สแกน QR code
ซองแดงซองแดง มีนางเกี้ยวด้วยเหรอครับ
ลำบาก
นางเกี้ยวก็ได้แห่นางแมวก็ได้
อย่างบัตรจะขายอะไรยังไงเมื่อไหร่
อ่า
ก็ประกาศไปแล้วครับว่าจะขายวันที่1 พฤษภาคมครับผมที่ All Ticket ครับ
อยู่ก็เงียบ
เงียบเลย เงียบเลย
เออ
บอกทริคกดบัตรหน่อยละกันฝากแฟนๆ
คลิกกดบัตรแล้วครับมากันเยอะๆแล้วกันไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เขาสอนให้หนูพูดแบบถ่อมตัว ไม่แต่กลัวจริงๆกลัวจริงๆทุกๆครั้งกลัวจริงๆว่าแบบจะหมดหรือเปล่าแต่ถ้าแบบอยากไปดูอะไรเงี้ยมา
เออ
support เราสองคนก็มาได้ครับผม
อ่า
ก็ตอนนี้ไปซื้อตั๋วหนังได้อยู่ด้วยซองแดงแต่งผี
อ่ะ ช่วงนี้รับงานฉ่ำเลยเนาะ
ก็ช่วงนี้หลังจากคอนเสิร์ตพอดีด้วยใช่ครับผมก็กลับมารับงานแล้วก็ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์ด้วยครับผมงานสงกรานต์ก็เดี๋ยวเจออีก
รู้สึก เป็นปีแรกที่พีรับงานช่วงสงกรานต์นะเพราะปกติจะพักผ่อน
ใช่ครับ ใช่ปกติแบบว่าเป็นคนแบบไม่ชอบเปียกอะไรอย่างงี้
อ่า
ปีนี้ก็อยากลองเปียกกับเขาดูบ้าง
อ่า
แต่ไม่ต้องฉีดโดนไม้นะคะ
อ่าเนี่ยทุกเราสาย
ที่ไม่อยากซื้อใหม่
ในฐานะที่เราเป็นสายแฟร์ทุกคนคาดหวังชุดแล้วล่ะ
ชุดเหรอครับง่ายๆง่ายๆเป็นแบบว่าชุดแบบต้อนรับ summer
อ่า
จะมิดชิดไหมคะปิดคอ
อืม อืม
ปิดคออยู่แล้วปิดคอทุกชุด ปิดคอตลอดนี่วันนี้หนูก็เรียบร้อยอยู่แล้ว เป็นปีใหม่หนูเป็นคนใหม่อยู่แล้ว
อ่า
หนูปิดคอตลอด
อ่า
อย่างอื่นไม่ปิด
สายแฟร์ทั้งทีจะออกแบบชุดให้พี่กินหน่อยไหม
พี่กิ้นเหรอครับโอ้เขาไม่ให้หนูไปโดนตัวเขาหรอก
โอ้ย
หนูจะโดนตัวเขาได้ยังไงโดนไปแต่เขาก็จะแบบอย่างเงี้ย ไม่กล้าไปใกล้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเงี้ย เนี่ย Shopping Day ดีกว่า Shopping Day
เขาบอกเขาจะใส่สูท
อะไรฮะ
ขึ้นเขาใครใส่ bodysuit ขึ้นร้องเพลงงานสงกรานต์
ใส่ bodysuit เหรอครับมีเยอะเลยที่บ้านเดี๋ยวแบ่งให้
น่าจะบอดี้สูทคนละอัน
อ่ะโอเคนะ
โอเคครับ
ฝากงานในปีวันนี้
ก็ฝากงาน CentralMidnightSale นะครับผม แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดบัตรกันวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับผม คอนเสิร์ต Billkin and PP Krit The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by Jisoo Live นะยาวมากหายใจแทบไม่ทัน ไปกดกันได้ครับที่ All Ticket ครับ
แล้วแบบนี้คิดธีมฮันนีมูนไว้บ้างหรือยัง
อันนี้คำถามไม่จบไง คำถามไม่จบอ่ะ อันนี้เป็นคำถามแบบ 1.1
ไม่ตอบงานหน้าไม่ตอบงานหน้า
อ่ะไว้ตอบงานหน้าจ้างหนูหนูจะตอบเรื่องนี้
พรุ่งนี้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 มาตอบพรุ่งนี้
อ่ะพรุ่งนี้มีงานแล้วเหรอ
งานของเด็กสมบูรณ์
เธอมันเลิศ
ระวังลืม